บุญเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตทุกระดับ เป็นทุกสิ่งของเรา ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็เพราะบุญ มีลมหายใจก็เพราะบุญ เราใช้บุญตลอดเวลา ใช้ไปหมดไป ถ้าไม่สร้างบุญใหม่ หมดบุญก็หมดลม แปลว่าหมดสิทธิ์ในการสั่งสมบุญและครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีอยู่ ชีวิตหลังความตาย เป็นชีวิตที่ไม่มีการทำมาหากิน ไม่มีการทำมาค้าขาย ไม่ได้ใช้เงินใช้ทอง ไม่ได้เอาความสามารถในเมืองมนุษย์ไปใช้ เขาใช้แต่บุญและบาปเท่านั้น บาปก็เอาไปอบาย บุญก็ให้มีสุขอยู่ในสุคติโลกสวรรค์ หลวงพ่อธัมมชโย เวลาเที่ยงนิ่งคืออะไร คืนนี้จะเป็นคืนที่ดีที่สุด เพราะคุณยายอาจารย์ท่านทำมาตลอดชีวิตเลยทีเดียว ตั้งแต่คุณยายเข้าถึงพระธรรมกาย ได้ศึกษาวิชาธรรมกาย คุณยายทำตลอดทุกคืนของคืนนี้ คือวันสิ้นสุดของปีเก่า ย่างเข้าสู่ปีใหม่ เป็นเวลาเชื่อมต่อระหว่างปีเก่ากับปีใหม่ คุณยายจะเรียกเวลานี้ว่าเวลาเที่ยงนิ่ง คือจาก สามสิบเอ็ด ธันวาเข้าสู่ หนึ่ง มกรา เวลานี้จะเป็นเวลาที่อธิษฐานอะไรก็จะสำเร็จสมความปรารถนาทุกประการทีเดียว ทำไมถึงกล่าวเช่นนั้น เพราะคุณยายท่านทิ้งภารกิจความกังวลทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็นั่งสมาธิทำใจนิ่งๆใสๆ แล้วก็อธิษฐานจิตทุกสิ่งทุกอย่างในกลางกายท่าน หลวงพ่อท่านเล่าเพิ่มเติมว่า เป็นเวลาของผู้รู้ภายใน และผู้มีใจที่ใสสว่างมาเชื่อมต่อกัน ฉะนั้นเมื่ออธิษฐานอะไร บุญและผังสำเร็จจะบังเกิดขึ้นทันทีกับบุคคลนั้น นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดในวันสิ้นปีเก่าเข้าสู่ปีใหม่ การเริ่มต้นศักราชใหม่ ในวาระโอกาส ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เราได้มาเพิ่มเติมความบริสุทธิ์ และก็ความเต็มเปี่ยมของชีวิต ด้วยการสร้างบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ คือการมาประพฤติปฏิบัติธรรม มาอยู่ธุดงค์ร่วมกัน เราจะต้องสั่งสมบุญกุศลกันให้เต็มที่ เริ่มทำความดีกันตั้งแต่ต้นปี เพิ่มเติมแต่ความบริสุทธิ์เข้าไป สิ่งที่ไม่ดีก็เอาออก แล้วขจัดให้มันหมดสิ้นไป อย่างนี้จึงจะเป็นการเริ่มต้นศักราชใหม่ที่สมบูรณ์ ก่อให้เกิดสิริมงคลขึ้นกับตัวของเราเอง หนึ่งปีที่ผ่านมานั้นน่ะ เราได้ตั้งใจว่าจะสั่งสมบุญกันให้ได้ทุกๆวัน หลายท่านก็ทำได้สำเร็จสมหวังดังใจปรารถนา เมื่อถึงวันสิ้นปีในวันนี้ก็จะมีความปลื้มปิติ ความเบิกบานใจอย่างเปี่ยมล้น เพราะได้ทำบุญทุกๆบุญ แล้วก็ทำกันทุกๆวันไม่เคยขาดกันเลยแม้แต่เพียงวันเดียว หลายท่านก็ทำได้เกือบสำเร็จ แล้วก็ตั้งใจมั่นว่า ปีใหม่นี้จะทำให้ได้ครบถ้วนบริบูรณ์ ที่ได้ทำทั้งบุญประจำวัน ประจำอาทิตย์ ประจำเดือน ประจำปี แล้วก็ประจำเทศกาล ในวาระพิเศษต่างๆนี่ก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชม อนุโมทนาแล้วก็น่าปิติ และภาคภูมิใจว่าเราได้ใช้วันเวลาตลอดปีที่ผ่านมาอย่างมีคุณค่า สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนา เราจะมีความปลื้มปิติใจเป็นรางวัล ชนิดที่เงินทองหาซื้อไม่ได้ ไม่ว่าจะรวยกี่หมื่นล้าน แสนล้านก็ตาม ก็แลกกับความปลื้มในคราวนี้ไม่ได้เลย ความปลื้มนี่แหละจะทำให้บุญทับทวี ดวงบุญในตัวก็จะขยายแล้วก็จะไปเชื่อมกับบุญเก่าที่เราได้ทำผ่านมานับภพนับชาติไม่ถ้วน ตั้งแต่ปฐมชาติเรื่อยมาเลย จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ แล้วก็จะบันดาลความสุขความสำเร็จให้บังเกิดขึ้นแก่เราได้อย่างเป็นอัศจรรย์ทีเดียว อย่าลืมว่าทุกลมหายใจกำลังใช้บุญเก่า บุญใหม่นี้เราก็ต้องทำให้ได้ทุกๆวัน แล้วก็ทำให้มันยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม ให้ใช้วันเวลาให้คุ้ม เรามีวันเวลาอยู่อย่างจำกัดในโลกนี้ เราต้องฉลาดในการชิงช่วง เอาเวลามาสร้างบารมี ทำให้มันถูกวัตถุประสงค์ของชีวิตที่เกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์มันยาก ชีวิตในสังสารวัฏที่ผิดพลาดไปแล้ว กว่าจะกลับหวนคืนมาเป็นมนุษย์น่ะมันยาก และที่ยากซ้ำไปอีกก็คือ เกิดมาได้พบพระพุทธศาสนา มีกุศลศรัทธา ได้ยิน ได้ฟังธรรม ได้ปฏิบัติธรรม กระทั่งได้เข้าถึงธรรม มันยากขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้น่ะ เรามีบุญ เราจึงได้ในสิ่งที่ได้มาโดยยากเหล่านี้ ก็ต้องรีบใช้เวลาก่อนที่มันจะกลายเป็นอดีตที่แก้ไขไม่ได้ ด้วยการทุ่มเทสร้างบารมีกันให้เต็มที่เลย ปีทองของชีวิต ปีใหม่นี้เราต้องมาทบทวนดูตัวของเราเองว่า จะลดละเลิกสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย แล้วดำเนินชีวิตอยู่บนเส้นทางของบัณฑิตนักปราชญ์ ก้าวสู่เส้นทางแห่งความบริสุทธิ์ของพระอริยเจ้า มันประกอบความดีทำความเพียรให้มากยิ่งกว่าปีที่ผ่านมา หากในใจคิดได้เช่นนี้ ในปีใหม่นี้จะเป็นปีทองของชีวิต เป็นปีแห่งการเข้าถึงธรรมกายของพวกเรายอดนักสร้างบารมีทุกๆคน เดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วใช่ไหมจ๊ะ ที่จะมีการเดินธุดงค์ธรรมชัยเส้นทางพระผู้ปราบมาร เราพร้อมกันหรือยังจ๊ะ เป็นเรื่องที่สำคัญนะจ๊ะ สำคัญมากๆเลยทีเดียว เราจะต้องไปต้อนรับพระธุดงค์ไปเชื่อมสายบุญกับท่านนะจ๊ะ เพราะว่าท่านก็ได้ตั้งใจที่จะมาเดินธุดงค์ธรรมชัยเส้นทางพระผู้ปราบมารนี้ และก่อนหน้านี้ก็ได้ฝึกตนทนหิวบำเพ็ญตบะเป็นพระแท้ กลั่นจิตกลั่นใจให้ใส ให้สะอาด ให้บริสุทธิ์ ให้เหมาะสมที่จะเป็นกองพันเนื้อนาบุญที่แท้จริง แม้ยังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าก็ตาม แต่ว่าการมีกายวาจาใจที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ จากการที่ได้ฝึกฝนตนของท่านอย่างนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้น นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะจ๊ะเป็นเรื่องที่ดีเราให้ความสำคัญกับตรงนี้อย่างมากเลยเพราะเส้นทางนี้นี่พระเดชพระคุณหลวงปู่นี่ท่านเดินทางมาก่อนถ้าไม่มีท่านที่สละชีวิตเพื่อค้นพบวิชาธรรมกายขึ้นมาเนี่ยเราก็ยากที่จะไปศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเองที่จะปฏิบัติให้ถูกต้องตามคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อย่างง่ายๆอย่างนี้นะจ๊ะ แล้วการสละชีวิตของท่านนี่แหละจึงทำให้ได้ค้นพบวิธีการที่จะเข้าถึงพระธรรมกายในตัวตามคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังนั้นเราก็ต้องมาเอาบุญใหญ่กันตรงนี้นะจ๊ะหลวงพ่อธัมมชโย อานิสงส์แห่งการไปกล่าวสาธุการต้อนรับพระ จะเป็นผู้ที่มีกิตติศัพท์อันงดงามทั้งในมนุษย์และเทวดาเสียงจะเพราะก้องกังวานลึกย่อมได้รับการสรรเสริญและก็อนุโมทนาสาธุการวิมานจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกวันทุกวันบริวารในเทวโลกจะเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันกิตติศัพท์จะกระจายไปทั่วจากบริวารในเทวโลกวิมานเราในเทวโลกจะขยายเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันทิพยสมบัติจะเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันรูปสมบัติเราจะงดงามได้สัดส่วนศีรษะจะรับกับลำคอบ่าไหล่ ลำตัวแขนงดงามคิ้วอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมขนคิ้วปากจะสวยเพราะได้เปล่งสาธุการ กายาวานาคืบกว้างศอกของเราจะได้สัดส่วน กิตติศัพท์ที่ดีจะบอกกันต่อๆไปสุคติภพจะบอกต่อกันไปเรื่อยๆตั้งแต่ภุมมเทวดาลุกขเทวาอากาศเทวาและบอกต่อๆไปถึงป่าหิมพานต์จาตุมหาราชิกาดาวดึงส์ยามาดุสิตส่งต่อไปถึงพรหมอรูปพรหมเขาส่งต่อกันทางฌาน ส่งไปทั้งภาพเสียงทั้งหมด การที่เราปฏิบัติภารกิจตรงนี้ไม่ธรรมดา ส่งต่อผ่านทางฌานของพระผู้มีรู้มีญาณพรหมอรูปพรหมคือโลกที่พระผู้มีญาณที่อยู่อีกโลกเพราะเรากำลังเดินอยู่บนเส้นทางพระผู้ปราบมารไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆมาเอาบุญกันนะหลวงพ่อธัมมชโย